สูตรแก้ปวดเข่า ปวดขา ปวดหลัง ด้วยสมุนไพรหาง่ายและทำเองได้ที่บ้าน อาการปวดเข่าปวดขาปวดหลัง เกิดขึ้นได้กับคนทั่วไป โดยเฉพาะคนสูงวัย วันนี้เรามาทำน้ำสมุนไพรสูตรแก้ปวดเมื่อยกันค่ะ สิ่งที่เราจะใช้นะคะ นั่นก็คือขิงแก่ โดยปริมาณของขิงแก่ที่เราจะใช้เตรียมมา1แง่งใหญ่ ๆ แบบนี้เลยค่ะ เมื่อเราได้ขิงมาแล้ว จากนั้นก็ใช้มีดหั่นขิงออกเป็นแว่นๆ แนะนำให้หั่นเป็นแว่นบางๆนะคะ เวลาที่เรานำไปใช้ตัวยาเนี่ยจะได้ซึมออกมาได้ง่ายค่ะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปริมาณของขิงเนี่ยก็จะเท่านี้เลย จากนั้นขั้นตอนต่อมาให้ทุกคนเตรียมโหลแก้วหรือว่าขวดโหลแบบนี้ก็ได้นะคะ จากนั้นก็นำขิงที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปค่ะ ขิงเราหั่นมาแค่ไหนก็ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ บางคนก็อาจจะเยอะหรือว่าน้อยกว่านี้ก็ได้ ปริมาณไม่ตายตัวค่ะ หลังจากที่เราใส่ขิงลงไปเรียบร้อยแล้ว อีกหนึ่งอย่างที่เราจะใส่ลงไปนะคะ นั่นก็คือสุราหรือว่าเหล้าขาวค่ะ โดยปริมาณของเหล้านะคะ เราจะใส่ลงไป 200 ml หรือว่าใส่ลงไปให้ท่วมตัวขิงค่ะ หลังจากใส่เหล้าลงไปเราก็ทำการปิดฝาให้เรียบร้อย เพื่อทำการดองขิงของเรา ระยะเวลาในการดองเราจะใช้เวลาประมาณ 5-7 วัน หรือสามารถดองไว้นานกว่านี้ก็ได้ ยิ่งดองไว้นานสารต่างๆในตัวขิงก็จะยิ่งออกมาได้ดี แล้วก็สรรพคุณจะยิ่งดีขึ้น หลังจากที่เราดองตามเวลาที่กำหนดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาเราก็จะกรองเอาแต่น้ำค่ะ วิธีการกรองก็สามารถใช้ผ้าขาวบาง หรือว่าจะเป็นกระชอนแบบนี้ก็ได้ แล้วก็เทน้ำเหล้าขาวที่ดองขิงใส่ลงไปได้เลยค่ะ ค่อยๆเทลงไปพวกเศษตะกอนต่างๆ เขาก็จะติดที่กระชอน หลังจากที่เรากรองเสร็จเรียบร้อย สีของน้ำเหล้าดองที่เราทำขึ้น สีก็จะเปลี่ยนไปประมาณนี้ ต่อมาให้ทุกคนเตรียมขวดสเปรย์แบบนี้ไว้นะคะ จะใช้ขวดเล็กหรือว่าขวดใหญ่ก็ได้ตามที่สะดวกเลย จากนั้นก็ทำการกรอกน้ำเหล้าขาวแก้ปวดเมื่อยที่เราดองไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปให้เต็ม อย่างของมนเนี่ยขวดจะเล็กเกินไปนิดนึงนะคะ ทุกคนจะใส่ได้แค่เท่านี้ ถ้ามันเหลือนะคะ สามารถหาขวดอย่างอื่นมาใส่ได้นะคะ นี่เลยมนก็จะหาขวดแบบนี้มากรอกไว้ แล้วก็เก็บไว้ใช้ในคราวต่อไปค่ะ เพียงแค่นี้เราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำสมุนไพรแก้ปวดเมื่อยของเรา วิธีการใช้สำหรับใครที่มีอาการปวดเมื่อยต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเข่าขา หรือว่าส่วนไหนของร่างกาย เพียงแค่เรานำน้ำสมุนไพรที่เราดองเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาฉีดให้ทั่วๆ โดยเฉพาะบริเวณเข่าที่มีอาการปวดนะคะ ฉีดลงไปให้ชุ่ม จากนั้นก็ใช้มือนวดๆคลึงๆบริเวณเส้นเอ็น แล้วก็กล้ามเนื้อของเราให้เขาค่อยๆคลายซึ่งสูตรน้ำสมุนไพรแก้ปวดเมื่อยสูตรนี้เราจะใช้ขิงเป็นหลัก ซึ่งขิงเขาจะมีฤทธิ์เป็นยาแก้ปวด ซึ่งจะมีประสิทธิภาพในการยับยั้งอาการปวด แก้อักเสบของข้อต่อแล้วก็กล้ามเนื้อของเราได้ และที่สำคัญขิงจะมีรสเผ็ดร้อน สามารถช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิต และทำให้เส้นเอ็นที่ตึงๆ คลายตัวลงได้สำหรับใครที่มีอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย ไม่ว่าจะด้วยอายุที่เยอะขึ้น หรือว่าใช้ร่างกายหนักเกินไป ลองมาทำน้ำสมุนไพรสูตรนี้ดูนะคะ work มากค่ะ ถ้าใครชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องสรรหามาทำค่ะ